โอเคนะครับ ก็หลังจากที่ ตัวผมเองเนี่ยได้ทำเรื่องของแนะนำแอปพลิเคชัน line oa เนาะหรือว่าชื่อเต็มคือ Line Official Account นะฮะ อี พี ที่หนึ่งไปเนี่ยก็ปรากฏว่ามีผู้คนเนี่ยสนใจค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็บอกว่า <laughs> เมื่อไหร่จะทำ อี พี สอง สักทีนะครับ ก็ ติดมา ยาวนานนะฮะทำธุระต่างๆมา วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อี พี ที่สองเนี่ยก็คงจะต้องเป็นเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับ ก็คือ การสมัครหรือว่าการติดตั้งแอปพลิเคชัน แล้วก็การลงทะเบียนครั้งแรกเนาะสำหรับผู้ที่ ยังไม่ได้ทำการติดตั้งหรือยังไม่รู้จัก Line Official Account ก่อนอื่นเลยนะครับ เข้าไปใน App Store สำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ iOS นะฮะ และคนที่ใช้ Android ก็เข้าไป Play Store นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาได้เลยนะครับ เมื่อเปิดแอปพลิเคชันแล้วนะครับ เขาก็จะถามให้เรานะครับ เข้าสู่ระบบด้วย ไลน์ นะครับ ก็คือให้ทำการ ใช้ ไลน์ ที่เรา ลงทะเบียนในเครื่องนี้เนี่ยนะครับทำการ Register เข้ากับ หรือลิงก์เข้ากับตัว line oa หรือถ้าเราเนี่ย มี line oa เครื่องอื่นแล้วอยากจะ สลับมาใช้เครื่องนี้ด้วยนะครับนะอยากจะใช้ ไลน์ ในหลาย ๆ เครื่องเนี่ยนะครับ ก็ให้เข้าสู่ระบบด้วยอีเมล แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะเข้าสู่ระบบด้วย ไลน์ ก็คือใช้ ไลน์ ที่เป็นโปรไฟล์ในเครื่องเราเนี่ยนะครับ ล็อกอินเข้าไป เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยนะครับกด อนุญาตนะครับ กดอนุญาตปึ้ง นะแล้วก็กดตกลงนะครับ ต้องการเปิดแอปนี้หรือไม่กดตกลง แล้วก็กดเปิด สำหรับคนใหม่ที่เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ คุณจะยัง ไม่เห็นในส่วนของ แอปเขาเรียกว่าบัญชีใด ๆ เลยเนาะเพราะว่าคุณยังไม่ทำการสมัคร Account อะไรนั่นเองนะ มันจะมีเขียนว่าด้านซ้ายเนี่ยมันจะเขียนว่าสร้างบัญชีผู้ใช้นะครับ แต่ถ้าใครที่เพิ่ม Line OA ไว้หลายอันแล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถกดสลับบัญชีที่เราเป็นทั้งแอดมินและเป็นผู้ดูแลได้เลยนะ แต่นี้ผมจะกดที่คำว่าสร้างบัญชีนะครับ ปึ๊บ อ่า ตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าเราประเทศที่ใช้บริการมันก็จะเป็นประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วชื่อ Account นะครับ ก็ให้ตั้งชื่อเป็นธุรกิจของเรานะครับ ผมก็จะตั้งเป็น อะไรดีอ่ะ เอ่อ อ่าโค้ชนัทแล้วกันนะฮะ โค้ชนัทนะครับ ออนไลน์ภาษาอังกฤษ จริงๆผมมีไลน์ที่ชื่อว่าโค้ชนัทสอนออนไลน์อยู่แล้วเนาะภาษาไทย แต่อันนี้ <coughs> เสร็จแล้วถ้าเราต้องการเปลี่ยนรูปภาพโลโก้ของโปรไฟล์ ไอ ดี นะฮะ แต่จริงๆมาเปลี่ยนทีหลังได้นะครับ สมมติอันนี้ผมจะเปลี่ยนเลยนะครับ ก็กดรีรูปภาพแล้วกดตกลง อ่ะ สมมุติว่าผมเลือกเป็นรูปนี้แล้วกันเนาะนะครับ พอดีเครื่องนี้มันไม่ค่อยมีรูปนะฮะ ในส่วนของประเภทหลักเนี่ยนะครับ นะ ประเภทหลัก ก็ให้เราเลือกที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจของเรามากที่สุดเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอะไรเดีย เอ่อ น่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญไหม เสร็จแล้วประเภทย่อยก็เป็นโค้ชนะครับ อ่า แล้วก็ชื่อบริษัทก็ อันนี้จะพิมพ์ไม่พิมพ์ก็ได้เนาะ เขาไม่ได้บังคับ อ่ะ เป็นโค้ชนัทแล้วกัน อ่ะ พิมพ์ผิด โค้ชนัทนะครับ สอนออนไลน์ อ่ะ โอเค ช่องถัดมานะครับ อีเมลก็ให้กรอกอีเมลที่เราใช้งานจริงณปัจจุบันเข้าไป เสร็จแล้วเนี่ย นะ ตรวจทานให้เรียบร้อยเนาะ ชื่อ Account นะครับ ประเภทธุรกิจ แล้วก็ประเภทย่อย แล้วก็ชื่อธุรกิจนะครับ แล้วก็กรอกอีเมลนะครับ แล้วก็กดตกลงตรงนี้ ปุ๊บ นะครับ เขาจะให้เราตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งให้แน่ใจนะครับ ตรวจสอบข้อมูลการสมัครนะครับ เป็นชื่อ Account อะไร ผู้เชี่ยวชาญอะไรนะครับ อ่า แล้วก็ชื่อบริษัท ชื่ออีเมลอะไร แล้วก็กดสร้าง Account นะครับ อ่า ตรงนี้มันจะมีข้อความขึ้นมาเห็นไหม ด้านบนเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นข้อความ เขาเรียกว่าเป็นข้อความต้อนรับอัตโนมัติสำหรับผู้ที่แอดไลน์ครั้งแรก อันนี้เนี่ยในฐานะที่เราเป็นคนสร้าง Line Official อันนี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีการทักข้อความอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะ อันนี้ผมเลื่อนกลับไปก่อน อ่ะ กดกลับไปที่หน้าแรกนะครับ อ่า ก็จะมีที่ขึ้นว่าข้อตกลงเกี่ยวกับการใช้ข้อมูล อันนี้ก็สามารถอ่านได้นะครับ แล้วก็กดยอมรับ ยินดีต้อนรับมาตั้งค่าบัญชีทางการกันเถอะ อ่า กดเริ่มนะครับ อ่า วัตถุประสงค์ในการใช้งานนะครับ เราต้องการกำหนดวัตถุประสงค์เพื่ออะไร อ่า เพื่อ อ่า ให้คนรู้จักและมีความสนใจธุรกิจของฉันมากขึ้น อ่ะ ผมเลือกอันนี้นะครับ บางคนก็ตั้งมาเพื่อให้มีคนเข้าชมเว็บไซต์และลงทะเบียนมากขึ้น เพื่อให้ผู้มาใช้ที่ร้านและเป็นลูกค้าประจำสำหรับคนที่มีหน้าร้านเนาะ หรือเพื่อใช้ในการติดต่อสอบถามและแชทกับลูกค้า ก็จะอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ เอามันเลือกได้หลายอันนะฮะ นะครับ อ่ะ ผมเลือกสองอันแล้วกัน เพื่อให้คนรู้จักและมีความสนใจธุรกิจของฉันมากขึ้น เพื่อใช้ในการติดต่อสอบถาม และแชทกับลูกค้ากดต่อไป นะครับ เสร็จแล้วการเปิดใช้งาน Feature Chat จะช่วยให้ตอบคำถามจากลูกค้าได้โดยตรงนะครับ เหมาะสำหรับตอบแชทลูกค้าก็เปิดนะครับ ตอบแชทด้วยตนเอง หรือกดปิดคือใช้บอทนะครับ อันนี้ผมจะให้เปิดแบบเหมาะสำหรับตอบแชทลูกค้าด้วยตัวเองไปก่อน เพราะว่าถ้าเราปิดนะครับบอทมันจะตอบเดี๋ยวผมไปสอนเซตบอทอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้เอาแค่การสมัครบัญชีก่อนเซตค่าเบื้องต้นนะครับ เสร็จแล้วรูปโปรไฟล์คือองค์ประกอบสำคัญที่จะช่วยสร้างความประทับใจให้แก่ลูกค้า อันนี้ผมเลือกไปแล้วนะนะครับ ก็จะกดเสร็จสิ้นไป อ้าวมันให้เราเลือกอีกรอบเหรอ อ่ามันให้เลือกอีกรอบ พอดีผมไม่ค่อยมีรูปเนาะเครื่องนี้ เอารูป YouTube แล้วกันเนาะ อ่ะผมเอารูปนี้เลยเนาะ เปลี่ยนรูปจากเมื่อกี้เป็นรูปนี้ อ่ะกดเสร็จสิ้น อ่ายินดีด้วยเสร็จสิ้นการตั้งค่าบัญชีในขั้นต้นแล้ว กดเริ่มใช้งานได้เลย แล้วก็กดเริ่มใช้งานนะครับ บัญชีทางการนี้จะเป็นเพื่อนโดยอัตโนมัติกับบัญชีไลน์ที่คุณเชื่อมต่อ กดปิดไป เนี่ยครับ อันนี้เราตั้งค่าบัญชีไปได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับ เราอาจจะคลิกเข้าไปดูว่าเขาให้ทำอะไรบ้าง ยินดีต้อนรับสู่รายการที่ต้องทำนะครับ อ่า เขาก็จะแนะนำว่ากำหนดวัตถุประสงค์เรากำหนดไปแล้วเนาะว่าเราทำมาเพื่ออะไรนะครับกำหนดว่าจะใช้ Feature Chat หรือไม่กำหนดไปแล้วกำหนดรูปโปรไฟล์ ส่วนที่เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเปลี่ยนข้อความทักทายเพื่อนใหม่ แล้วก็เพิ่มข้อมูลพื้นฐานในโปรไฟล์กำหนดข้อความสถานะนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะยังไม่พูดในคลิปนี้แล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาวนะฮะ เพราะว่าไอ้เรื่องของเปลี่ยนข้อความทักทายเพื่อนใหม่ผมบอกอย่างหนึ่งเลยนะฮะว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้คุณไปเตรียมวิดีโอที่เป็นวิดีโอต้อนรับอ่ะ คือเวลาคนแอดไลน์คุณเข้ามาเนี่ย แล้วมีวิดีโอแบบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลน์โค้ชนัทสอนออนไลน์สมมตินะ เป็นแบบนี้ หรือสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ธุรกิจอะไรแบบนี้ และสำหรับใครที่เข้ามาเนี่ย เรามีส่วนลดคืออะไรก็ว่าไป หรือถ้าให้ดีเนี่ยนะครับ คุณก็สามารถที่จะให้โปรโมชั่นเด็ดๆเนาะ ให้สามารถปิดการขายได้ตั้งแต่การแอดไลน์ครั้งแรกเลย อันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเซตเนาะ การเซตข้อความอัตโนมัติในการทักทายเพื่อนใหม่ การเพิ่มข้อมูลพื้นฐานโปรไฟล์ และการกำหนดข้อความสถานะ มันคืออะไร อันนี้เดี๋ยวผมกด back กลับไปก่อน เดี๋ยว อี พี ที่สามเนาะ อันนี้เป็น อี พี สอง เนาะ การสร้าง Account อี พี ที่สามเนี่ย จะสอนการตั้งค่าให้มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะย้อนไปให้ดูก่อนนะครับ ในส่วนของอ่า ไลน์ตัวนี้ว่ามันลิงก์กับตัวโปรไฟล์ยังไงนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัวที่แอปไอ Line OA เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ไลน์ โค้ชนัทออนไลน์เนี่ยมันทักมาเองอัตโนมัติ เพราะว่า เราเป็นผู้สร้างจำนวนเพื่อนหนึ่งคนก็คือ ไอ ดี ไลน์ ส่วนตัวของเราเองนั่นแหละนะ อันนี้ผมก็ตั้งไว้ให้แล้ว เดี๋ยวต่อไปนะครับ อี พี ที่สามนะ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าที่เหลือกันนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สงสัยตรงไหนก็สามารถทัก Line oa ผมมาได้เนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คอมเมนต์ แล้วก็ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆท่านอื่นได้เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ